ภาพบ้านที่อาศัยมาตั้งแต่เกิดของนายธีรวุฒิโพกาศหรือเป๊กวัย สิบหก ปี นักเรียนชั้น ม ห้า โรงเรียนหนองตะคงพิทยาคาร ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านบ้านโพ ตำบลหนองตะคง อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี เขตพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ด้วยที่บ้านปลูกอยู่ต่ำกว่าถนนในช่วงฤดูฝน น้ำจะไหลเอ่อเข้าท่วมบ้านทันที สร้างความยากลำบากให้กับสมาชิกทั้ง หก คน โดยเฉพาะกับแม่ยายและน้องๆวัยประถม การได้มีบ้านที่ปลอดภัยกว่านี้ จึงนับเป็นความฝันที่ใหญ่เกินตัวของเป๊กในช่วงเวลานั้น
อยากให้พ่อให้แม่แล้วก็พวกน้องๆอยู่สบายครับไม่ต้องมาลำบากแบบนี้ครับอยู่หกคนครับมีผมแล้วก็น้องอีกสองคนแล้วก็ยายแล้วก็พ่อกับแม่ครับเข้าไปก็เนี่ยพอเข้าไปมันก็มันจะเปิดตรงนี้โล่งหมดเลยครับ แล้วก็จะนั่งกินข้าวกันตรงนี้แล้วก็พ่อกับแม่ก็นอนตรงนี้ผมยายน้องก็นอนอยู่ฝั่งนู้นครับ
หลังจากได้ลงเยี่ยมบ้านคุณครูสิริชัยกมลบาล ได้พบกับสภาพบ้านของลูกศิษย์ ตัดสินใจยกเลิกการขอย้ายกลับภูมิลำเนาเดิมทันที ตั้งเป้าอยู่สอนวิชาแนะแนวต่อไปอย่างไม่มีกำหนด จนกว่าจะสานฝันลูกศิษย์ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แม้รู้ดีว่าจำเป็นต้องใช้ทุนทรัพย์เกินกำลังครู
ตอนแรกที่มาเจอก็รู้สึกตกใจว่าเด็กที่เราดูแลอยู่อ่ะเขาไม่เคยบอกเลยว่าเขามีปัญหาจนได้ช่วงปีใหม่ลงเยี่ยมบ้านนักเรียนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันหลุดลอดจากสายตาเราไปได้ยังไงก็ พอเห็นแล้วพอได้เข้าไปดูมันรู้สึกว่ามันไม่มีสภาพการใช้งานที่สมบูรณ์แล้วคือเขาไม่เคยแสดงออกให้เรารู้สึกว่าเขาเดือดร้อนแต่ว่า พอเราเข้ามาคุยกับเขาแล้วเราเปิดใจเขาอ่ะเขาถึงได้เล่าให้ฟังมาว่า เขาก็โดนมองจากคนรอบข้างว่าเขาไม่มีอะไรเงี้ยด้วยข้อจำกัดของครอบครัวมีลูกมากด้วยแล้วก็ไม่มีรายได้ประจำไม่มีที่ทำเป็นของตัวเองเขาก็ได้แค่ว่ายอมรับวงจรนี้หยุดยากครับถ้าอนาคตเขายังมองว่าเขายังต้องดิ้นรนในการหาเช้ากินค่ำอยู่วิธีการนี้มันก็จะยังไม่จบสิ้นนอกจากแต่ว่าเขายอมตัดใจเปลี่ยนไปตัวเองเปลี่ยนอนาคตในการไปศึกษาต่อให้มันสูงขึ้นแล้วก็ ทำงานที่มันมีคุณภาพครูเชื่อว่ามันสามารถเปลี่ยนวงจรนี้ได้ไม่มากก็น้อยครับ
หลังได้ประสานความช่วยเหลือไปยังต้นสังกัด คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด เพื่อของงบสนับสนุน จากนั้นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน สนับสนุนงบวัสดุก่อสร้างเป็นจำนวนเงิน สองหมื่น บาท พร้อมจัดกำลังพลช่วยปรับปรุงบ้าน โดยมีเพื่อนบ้านในชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมเป็นแรงงานสำคัญ
อย่างเขตพื้นที่ก็ให้เงินเป็นกองทุน สามพัน นะคะที่จะช่วยเหลือนักเรียน รวมถึงของทหารที่เพิ่งทราบก็ให้มา สองหมื่น นะคะถือว่าเป็นความโชคดีของน้องด้วย แล้วก็เราพยายามติดตามบ้านที่มีความความเสี่ยงเนาะ อย่างเคสเนี้ยก็ก็มีความเสี่ยงไม่มีผนังบ้าน พื้นบ้านยังยังเป็นดิน ความปลอดภัยไม่มีอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็จะมีห้องนอนอยู่ตรงนี้สองห้องนี้จะเป็นห้องเดียวห้องนอนห้องเดียว ยาวเลยใช่ ขุดหลุมแล้วก็วาง ก็
และด้วยน้ำใจจากหลายๆหน่วยงานค่ะ เข้ามาช่วยเหลือให้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเข้าอยู่อาศัยค่ะ
เป็นไงบ้างเป๊ก
ครับผม
ทีมงานเข้ามาช่วยงานขนาดนี้เราโอเคเปล่า
โอเคครับขอบคุณหน่วยงานที่มาช่วยซ่อมแซมบ้านครับแล้วก็ให้มันดีดีขึ้นกว่าเดิมครับ
จากที่บ้านเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยน ทัศนคติตัวเองยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบให้ตั้งใจเรียนมากขึ้นกว่าเดิมครับแบบจะได้ให้พ่อแม่ภูมิใจในตัวเองครับ
ก็โอเคครับก็ขอให้ตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นคนดีของสังคมต่อไปนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าเราช่วยเหลือแล้วคือบ้านน่ะ ทำต้องทำให้เสร็จ ไม่งั้นแล้วคือคนที่เข้ามาอยู่อ่ะมันก็ไม่สามารถที่เข้ามาอยู่ได้ เพราะนั้นคือพื้นที่แต่พื้นที่ที่เรามีการรับผิดชอบในการที่ก่อสร้างขึ้นมาแต่ละหลังที่เราได้ช่วยทางเทศบาลได้เข้าไปช่วยในการก่อสร้าง เอ่อเราใช้ทีมงานช่างของเทศบาลนั้นได้ไปช่วยเรามีวัสดุพร้อมอิฐพร้อมเราก็สามารถที่จะ ต่อยอดได้จนแล้วเสร็จ เอ่อถ้าพูดถึงครับก่อนก่อนที่เห็นสภาพที่ยังไม่ถมอันนี้คือดินตรงนี้คือ เอ่อมันเป็นพื้นดินที่ทางเทศบาลได้เอามาเพิ่มมาถมต่อเพราะนั้นที่ความมีอยู่จริงเขาอยู่ที่ต่ำฝนตกมาน้ำจะเข้ามาคือลำบากมาก คือมาเห็นแล้วมาเห็นสภาพความอยู่ก็สงสารเนาะว่าเอ๊ะเราทำไมมัน เออเรามีตรงไหนที่พอจะช่วยเหลือได้ไหมเพราะนั้นมันต้องเร่งด่วน
การนิ่งเฉยต่อความเดือดร้อนของผู้คนในสังคมอาจไม่ใช่เรื่องผิด แต่จะดีกว่าไหมหากการยื่นมือเข้าช่วย แม้เป็นเพียงกระบอกเสียงเล็กๆ อาจทำให้เกิดโอกาสในการเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของคนอีกหลายๆคนให้ดีขึ้น พิชยุทธนวลสนิทถ่ายภาพ จินตนากุศลทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน